ขอบคุณ
พรุ่งนี้หนูบินกี่โมง
เอ่อ สิบเอ็ดค่ะ
สามคมอำเภอสามคม
ค่ะ
สิบเอ็ดโมง บินสิบเอ็ด ออกนี่สักน่าจะสิบ
ใกล้ใช่ไหมคะ ไม่ไกลใช่ไหมคะ
แต่ต้องเช็คอินก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเช็คอินไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่มารับสักเก้าเก้าครึ่งดีกว่ากันเหนียว
มาก
กันผิดพลาด
แทบจะไม่ได้นอนแล้วค่ะ อุ้ยขอบคุณสร้อยเพชรค่ะ ส่งมาอีกส่งมาอีก อุ้ยอันนี้มันช่องของพี่บอยนี่พี่บอยเงินเข้าพี่บอยนะนี่
พลาดแล้ว
<laughs> พลาดแล้ว รอบอสกับซอแล้วค่ะ พี่บอยมีแต่คนส่งทุเรียน เพราะเขารู้ว่าพี่กินไหม มีแต่คนส่งทุเรียนมา
เข็มขัดพี่อยู่ไหนอะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
แอน แอนมีเซนห้าตัวนะ
พี่ใส่เสื้อตัวนี้เลยเนี่ย จะใส่รองเท้าคัชชูหรือว่าผ้าใบผ้าใบ
เชียว
ผ้าใบก็ได้ สองพันเก้า
นี่ใส่ตู้เย็นได้เลยจะเอาไปนั่งอยู่ตีลุงหรือใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย
ใส่ตู้เย็นกันเลยครับ
อะไรนะนี่นะ
สองสี่หกเจ็ด แปดเก้าอันนี้เก้าโมงแล้ว
เออ
สามวันเขาฝากเงินสามวันสามมือเขาได้ฝากเงินแสนได้ไหม
ไม่ได้บอกทำเป็นอะไร
ช้า
ฮะ
ไม่ได้บอกทำ
ฉาเหรอ จังไรนี่หอยแครงนี่
โอ้
เอ็นมันทิม
เอา เอาไว้ในตู้ได้บ่
ไอ้ในตู้แล้วเอ้ยเทลงนี่นี่เหรอเทในกล่องนี่เหรอ
เอาไว้ในกล่อง
หาหิวมาก เนี่ยบ่ได้ซื้อของมา
น้องกินมาม่า
ศิริชัยกลับมาใส่หิว
สองพันเก้าร้อยเข้ากลุ่มไม่ได้อดเลย เอาเข้าไม่ได้เหรอครับ อันนี้ต้องถ้าถ้าเข้ากลุ่มไม่ได้ต้องติดต่อไปที่ไปที่ไอ้นั่นเลยนะครับ ไปที่เพจของปอกุ้งเผาเลยนะครับ เพราะว่า บอยก็ดึงเข้ากลุ่มไม่ได้เพราะว่าไลฟ์สดรอบนี้มันไม่ไม่ใช่ไลฟ์ของเรา
เป็นไลฟ์สดของร้านนะคะ
เด็ดเอา เขียนไว้ อันนี้มันมีเก้าหมื่นแล้ว เก้าหมื่นเท่าไหร่ ไอ้อันนั้นน่ะมันเป็นหมื่นเป็นหมื่นไว้แล้ว ทำแค่มันเป็นหมื่นเป็นหมื่นไว้ ว่าตู้เย็นไม่ได้
โทรศัพท์อ้ายอยู่นี่
อ้าว
โทรศัพท์อ้ายอยู่นี่มันสิตก
กินป่ะ
มีกระดาษ
กินเลย นี่ไอ้ หน้ามันมาเพื่อน พี่แอฟไอ้นี่มันเป็น
เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วพร้อมลุย
อันนี้อันละหมื่น เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้าของช่องที่ พี่โต้งนะครับผู้จัดการพี่แอนครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ พี่โต้งครับผู้จัดการพี่แอน
โต้งพี่ไก่โต้งครับ
มีลูกบ้านเพิ่น โอ้มูเจ้าตาดีเนาะคันเห็นคนหนัดรอๆนี่
อันนี้หมื่นเขียนหมื่น
<laughs> เสื้อดำใครมานะ
น้องแอนนี่ของหนู
ค่ะ
เขียน
ค่ะ
เป็น
เอาไว้นี่เนาะ
อันนี้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกบ้านนี่ตาดีอีหลี
ไปไหนกระเป๋าแอน
เอาปากกาที่ตรง
โอเค อ่ะ หนาว
หล่อว่าสันหล่อ
อืม
พี่โต้งเป็นโบโฟกัสผมเลยดินี่ ดังไง
ปวดเหรอคะ
มัน
ร้องครับ
ตึงมันดีขึ้นอยู่พี่กินยาแล้ว
ขากลับต้องซื้อน้ำนะในโรงแรมน้ำอ๋อไม่มี
เมื่อวานมันค่อยบวม
วันนี้ไม่ค่อยบวมหรอ
เมื่อวานของพี่ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งสัมภาษณ์อะ
เออ เสี่ยววะ
แต่ว่าหล่อมากเลยนะ
เอาเหรอหนัง
ใช่ หนูพูดเล่นเฉย
ฮะพูดเล่นเนี่ยอันที่หล่อนี่บอกพูดเล่น โอเค
เอ้าอันนี้มันสูตรคนละตัวกับที่อยู่ในรูปไหม
ไหนของใคร
อันนี้สามพันแล้วใช่ไหมคะ
ว่า คนละตัวครับ
อันนี้มันเปิดออกมาแล้ว
ขอสีนี้มา
เดี๋ยวเขาจะไปกินไป
เออ อันนั้นมันเก่าแล้วมันเออมันเลอะแล้วมันมัน
อ๋อ
เป็นสีอื่นแล้ว ขอบคุณพี่ลุงนภาบ้านแฟนนะครับโอ้ส่งเหรียญมาให้พี่อลิสขอบคุณมากครับผม พี่อลิสแม่หนูดีอ๋อนี่ไง เอ บี อืม ป้าป้ามามา รักบอล
ทำได้สดชื่นหน่อยเวลาทำงานนะ
นอนตลอดเลยเขาเพื่อนเขานอนตอนไปหาโมงแรงจนหอดแปดโมงเช้า
นี่ไงมีฉากถ่ายรูปด้วย
กี่โมงเช้าจานว่า
เดี๋ยวเขาจุ่มมาหิวเข่าไม่เคยสร้างเขาเมื่อกี้ไป
เมื่อยเนาะ
เหลวแต่เลย
นี่ถ่ายรูปตรงนั้นพอดี
ใส่หมดแล้วอันมาได้เท่าไหร่เก็บใส่หน้าหนัง
ดี
เอียงก็แม่
แม่นับ
เขียนยอดให้น้ำแบบ
แล้วก็จะได้หอบไป
เอาให้แม่ไปฝากเลยอืมแม่เอาไปฝากเลยแม่จังโอนเขา
ให้น้องเบิ่งยอดก่อนน้องเบิ่งยอดเบิ่งก่อนว่าเท่าไหร่น่ะ
เขา แม่นับเราว่าเป็นยังค่ะ
นับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปร่วมให้อีก
มันร่วมเลยเท่าไหร่
เออเดี๋ยวแม่จะร่วมให้เบิ่งเอายอดนี้ร่วมให้เบิ่งกับพี่แอฟ
ต้องใจพันแน่หนาไว้ค่ะ
ใส่
แม่โอนเขา
ส่งบัญชีอันเอาใส่เอาเลขบัญชีให้แม่เด้อ
โอนโอนเขาของแอนเลย
ส่งเลขบัญชี
แม่ต้องโอนเขาของแม่ก่อน
เมื่อวานมื้อเช้ามันเอาสี่ร้อยแปดสิบเรื่องนี้เสียมันสี่ร้อยแปดสิบแม่ก็โอนเขาบัญชีแม่แล้วก็โอนให้อาย เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 นับรวมกันแล้วสรุปยอดให้น้องกันพี่แอฟเป็นคนสรุปยอดให้น้องแล้วแม่จะโอน
สวยไหม
ผู้จัดการเงิน เงินไปกระเป๋าไปสมุด
ทำหน้าแบบกำลังโมโหหน่อย ทำหน้าแบบ feel โมโห
ทำไม
ทำให้ดูหน่อย
โอ้
ทำหน้าโมโหให้ดูหน่อย
พี่ก็แปลกเนาะ
นี่ก็เปิด
เออ
ทำหน้าโมโหหน่อย แบบกำลังโกรธแบบ โกรธแรง
เขาสิทายดู มันจีถุ่มชวนได้หนิไม่
ซิลิไซ
มันเลยติดศูนย์นี่ลีไปล่ะ
ที่เอาลงมา
กวนตะมุยหันออกมาเลย ไป
ๆเดี๋ยวถ่ายรูปกันแม่
เอามาไล่ดิต้องเอาขึ้นรถเลย
ทำโมโหหน่อย
มันไม่มีถุงใส่อะต้องห้อยอย่างนี้เลย
มันอาจจะเป็นยอดไลค์เยอะก็ได้นะ
ทำหน้าบึ้งบึ้งใช่ไหม
เออโกรธหน่อย
อ่า
โกรธหน่อย
จิกเหมือนพี่บอยหนีเที่ยวอ่ะ
โกรธไม่ลงเหรอ
อืม หนีเที่ยวอีกแล้วอะไรเงี้ยไม่บอก
อร่อยหัวเด้อ
โกรธสิไม่ได้ยิ้ม อ่าจือปาก
สวย
เหมือนชุดหลวมอ่ะ ตรงเอว
หลวมเหรอคะ
หลวมไหม
ต่ำๆ
อ่า
ดี สวยค่ะ
เมื่อกี้หายากจัง
กล้องเยอะจริงๆ แต่กล้อง
สวย
เอาสักไหนจ้า
อ่ะเมื่อกี้สวย
มีคนบอกว่าน้องแอนเอาแขนเสื้อลงพะนะ
ดีค่ะ
ดูคอตันใช่ไหม
ดีค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้ไหม ดีเปิดหน้าขึ้นนะ ดีค่ะแล้วก็จิกหน้าลงเหมือนเมื่อกี้ อ่ะเปิด
เป็นห้อยเหรอ
ได้นะเอออย่างนี้อย่างนี้
อืม
สวยอ่ะอ่ะโอเค ดีค่ะ
เออ เออ
ดี
เอา
เป็นอะไรเนี่ย
สามคนเชียร์
เอา
อ่ะพี่โต้ง
พี่ตรงฟังเลย
ได้ครับ มา
คู่เหรอ
อืม
ทำหน้าโมโหนะ
ซ้อมอะคือคิดความอยู่
ทำหน้าโมโห
ส้มคนละส้ม
อ๋อเสื้อตัวนั้นเหรอ
อืมที่ใส่เลย
หนึ่งสอง ดีค่ะพี่เอารีเฟรมลงอีก เอาลงอีกไหม หนึ่งสอง สวยค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ดีค่ะหนึ่งสอง
มือมันจะสี
อุ้ย
เออ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
หนึ่งสอง ดีค่ะสวยค่ะหนึ่งสอง
บ่ได้ถ่ายรูปนำหมู่ลักถ่ายแล้วมั้ง
ดีค่ะหนึ่งสองสาม
ถ่ายข้างหลัง
สวยค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคไอ้บอยผู้เดียว
พี่ไหว
รูปเดียวค่ะรูปเดียวค่ะ
พี่บอยไทยเดียวครับ
เอายิ้มค่ะ
ไม่ไม่
ยิ้ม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 ก่อนพี่ต้องยิ้มพี่ต้องทำหน้าดีๆนี่เขาถ่ายรูปอยู่
แก้แค้น หนึ่ง
เออ
มองดีๆมองกล้องนี่
หนึ่งสอง
อืม
อ่ะลองมากเลยค่ะหนึ่งสอง
มีผู้กำกับ
ดีค่ะหนึ่งสอง
หล่อค่ะ
แล้วค่ะ
ทำหน้าเข้มๆนะ
นี่
นั่นเห็นไหม
มันจะถ่ายไม่เสร็จนี่
เห็นไหม
หนึ่งสอง ดีค่ะหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว นี่แหละ
ไหนมันได้หรือยัง
หนึ่ง
ได้แล้ว
เหมือนเหมือนแบบแสบแสบตาหรอ
อืม
มันมีแต่แบบ
ขาวเฉย
อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เออ
เอาไว้เอาไม่บ่เอา
พี่ต้องทำ
เออแมน
ถือให้พี่หน่อย
ตาโตๆทำตาโตๆนิดนึงพี่เคยเห็นเต่าไหม
เอากระถางบ่คือเตาเนาะ
จะห้าทุ่มแล้วเด้อ
เออเปิดตาที
จะห้าทุ่มแล้ว
ไปขึ้นกี่โมงไปขึ้นกี่โมง
ห้าทุ่มครึ่งค่ะ
หนึ่งสอง
อ๋อ
อ๋อทันทันทัน
นี่ค่ะ
สวัสดีห้าพันสี่นะคะ
หนึ่งสอง
หล่อไหมคะทุกคน
นะคะอืม
ถ้าหล่อก็คือส่งส่งของขวัญของรางวัลมาเลยนะคะ เอาอย่าเขิน บอสหล่อมาก
แล้วบ่เนาะ
พี่ทำเวลาพี่ยิ้มพี่ทำตาโตๆหน่อยเร็วๆ
มันก็
เนี่ยเอออันนี้
เปิดไปใส่ไปเอาเปิดไปใส่
อันนี้แล้วมีตาเวลาแล้ว
หนึ่งเปิดตาเลย
มันก็ได้ ได้ซ้ำนี้ละไปไปไป พอแล้ว
อันนี้หมดแล้วเหรอคะ
เอากระเป๋าไว้นี่ได้ไหม
อุ้ย
มันก็สวย
เดี๋ยวไว้เถอะเว้ย
แสงก็สวย
คือรองเท้าเสียแล้วลูกถลอกแล้วไม่ได้ถลอกรองเท้า
แสงก็แบบสวย
เป็นรอยเป็นรอย
ไม่เอา
ๆแสงสวยมาก แสงมันถ่ายตอนกลางวันดู
มันมันไปโดนนี่ยัง
แม่ไปรออยู่ที่ไอ้นั่นเลยก็ได้ อันนี้บ่มีรถถูกไหมถ้ารถมา เอารถใหม่มา
แม่เป็นชายญี่ปุ่นบ่
แม่นะครับเอาไปพร้อมกันนี่นะ
ตอนนี้บอกนั่งไป งานแล้ว
โอเคค่ะ
ไปพร้อมกันเลย
ไปพร้อมกันนี่แหละ
รีบครับเนาะ เฮ้ยเลยรีบครับ
เออเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
กันแก้วบ่
พี่ใส่รองเท้าเลย
คิดว่าฟอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาชุดไปด้วยค่ะพี่โต้งแล้วก็รองเท้าอันนี้ด้วยค่ะ ถุงสูทนะคะ
อย่าลืมเด้อเราไม่อยากได้ดูเอาให้มา
ค่ะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์หนู <laughs> โอ้หนูไปวางไว้ไปตรงนั้น
กอด
ชอบแกล้ง
จึงไปซื้อที่นอน
ฮะ
ซื้อสีขาว
ใคร
เขาบอกว่านอนคอยนอนฟิวโรงแรม
จึงได้อยากได้ฟิลนอนแรม สีขาวชุดโรงแรมที่นอนเลยถึงซื้อมามือนี่
เจ๊
บ่กล้าขึ้นบัดนี้ ยันดำ
ถือกระเป๋าดีๆนะคะ คีย์การ์ด
พี่กัดใส่กระเป๋าใส่ไว้ใส่ที่ไว้กับพี่กัน
อะไร
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
อะไร ไปไหม
ตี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 
น่าจะหมด
ฟังน้องเลย
ได้ มาอีกคนนึงเอา น้ำหนักเกิน
ตีตี
ได้
เออเออเคยเออเบลเขาเอิญยังเขาเอิญยัง
เบล เบลเบลเบล เบลติดผม
ไม่หูจักเนาะเบลเหรอ
เอาส่งไปเนี่ยฮะเด็กไซ
ซ่อมไว้ฮะเดไซน์
ยังไม่กลับไปงาน เอาแม่ แม่จอดรถใส่ค่ะ บอก จริงๆมันมีลานข้างหลังอยู่นะคะ
ไป กดจะขั้นนี้ไป
อ่าหนูมารถพี่โต้งค่ะน้องก็เอารถมาตั้งหาก
บอก
จ้ะ
ไปบอก
พร้อมกันเลยแม่
พี่แอฟจำทางได้ใช่ไหม แม่งงเต็ก
พี่แอฟครับบอกคะ
โอ้
<laughs>
แม่รถมัน
แม่ก็เก่งอะครับได้เอง
โอ้ยคันคันย่ำเว้นเนี่ยสู่ตายแม่คันย่ำขึ้นแม่งงงอยู่เพราะว่าแต่
มันคือจังแบบว่าถ้าอยากไปใส่หรอ
แม่นไปเลย
<laughs> ต้องต้องต้องให้เก่งอะเนาะแม่เนาะ
เออ ต้องขับรถในกรุงเทพเลย
เขา ขูด ขูดไอ้นั่นครับขูดตัวเครื่องอ่ะส่งไปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้บอยตาม
เออตามเรื่อง
แต่เขาบอกว่าไม่เกินสิบห้าวัน
โอเค
ทำไมหน้าหนูแปลกๆอ๋อฟิลเตอร์
ติ๊กต็อกแม่ หน้าพี่ไม่แปลกเลยพี่ก็หล่อในฟิลเตอร์นี่แหละ
สีสวยจัง
เออ สีมันเป็นเนียนๆ
แต่ผ้าเดียวกันกับกับสูตร ของพี่นะไอไอตัวของตัวล่าสุดอะสีฟ้า
อืมอืม
ถ้าบอกว่าตัดสีสมเนาะตัดทุกสีที่พี่บอยมี โอ้ขอบคุณค่ะน้อง
Please.
น้องเปิดประตูให้นะคะขอบคุณค่ะ
บอยเบาะพี่บอย งัดขึ้นมาเลยเนี่ย
บอกผมก็จะประมาณนี้
เอารองเท้ามาค่ะ โอเค ทุกคน
อันนี้รถแม่เหรอครับ
รถแม่ครับ
งั้นก็วิ่งตามแม่เลย
เราเข้าสู่ อ่า ความมืดละเดี๋ยวไปถึงก่อนแล้วไปไลฟ์อีกทีเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินทางก่อนละกันนะคะ พี่บีมามาไหมนี่ <laughs> พี่ เขาบอกว่าพิมพ์จากถาดด้วยครับ <laughs>
พิมพ์จากครับ
คนพี่บอยว่าคน
อันวิญญาณพิมพ์บ่นี่ มึงเจ้าเสียชีวิตเหรอแมันบ่
พิมพ์จากธาตุ
พี่บอยไปไหน
หมายความว่าอะไรอะเข้าธาตุ มีคนมา พูดคำนี้เยอะ
อืม
เข้าธาตุตายตายเข้าธาตุ
ตายเออ
แปลว่า
ตายอย่างสงบศพสีมือ
อ๋อ
ไม่คือแบบ
เข้าธาตุคือมีความสุข
คือคือคือเขาเขาฟินเขา
ตายยังมีความสุข
เออเขาฟินจนแบบจนแบบโอ๊ยฉันอยากตายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนกับ
สมบูรณ์ อยากตายอ๋อ
feel นั้นใช่ ขอบคุณกล่องของขวัญค่ะ
เดี๋ยวพี่แบ่งให้ อืม เดี๋ยวแบ่งให้ แบ่งของขวัญ
ของขวัญ
มีแต่ตัว
นี่ก็ต้องไปยูเทิร์น
<laughs> มีแต่ตัว
มืดแล้ว ดำไหมครับ
ดำ
ดำไหม
เกลียดคำนี้มากเลย ดำนี่มันเป็นภาษาอีสานเหรอเจ้ามาบอกเป็นภาษาไทยอ่ะมันเลยเป็นตลกนะ
เออ
ดำไหม
ก็ดำ วิญญาณพิมพ์จา
แล้วก็จะมีคนถามว่าพี่โต้งอยู่ยังไง
ฮะ
<laughs> พี่โต้งอยู่ยังไงคือหมายถึงว่าพี่โต้งอ่ะ คือเขาเหมือนเหมือนสวีทกันอยู่สองคนอย่างนี้นะแล้วก็แบบพี่โต้งอยู่ยังไง
อ๋อ พี่โต้งอยู่ยังไง
เอาเอาบอกไม่ให้ดำไม่ให้ดำ
โต้งก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เป็นอากาศธาตุ
เดี๋ยวไว้ค่าพี่
เอาเสียบไปก็ได้พี่เอาซ่อนไว้นะ
เอามา
แต่เดี๋ยวเสื้อยับ
ไม่เป็นไรครับได้อยู่ อย่าดำบอดมา อยู่ยังไงก็จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเธอสองคน
เพราะเราคือลมหายใจแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเจอกันที่ร้านนะครับผมเดี๋ยวไว้ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเนาะมันมืดครับ
มืดตึบ
พี่ไก่โต้งหล่อมากนะ <laughs> พี่โต้ง
ใจเย็นๆนะ <laughs> ให้พี่บอยหลอกคนเดียวก่อน
พี่โต้งหุ่นดีด้วยเด้อ
พี่โต้งหุ่นดีครับ
พี่โต้งอ่ะต้องใส่เสื้อกล้าม เพราะพี่ต้องเล่นฟิตเนส